D-MAX ALLNEW อ่าตัวนี้เป็น D-MAX ALLNEW สี่ประตูนะครับโฉมปี สองพัน ยี่สิบห้า นะครับผมอ่าอันนี้ก็รถวิทยุเดิมๆนะครับ รถวิทยุเดิมๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้านะครับเข้ามา อัพลำโพงเสียงกลางนะครับตรงรุ่นนะครับผมหนึ่งคู่นะครับแล้วก็กลางแหลมก็จะได้มาจัดจ้านขึ้นนะครับผมแล้วคราวนี้ก็จะขาดเสียงซับวูเฟอร์นะครับอันนี้ก็แนะนำลูกค้าให้ใส่ sub box ไปเลยนะครับผมเพื่อเพิ่มเสียงซับวูเฟอร์นะครับหรือเสียงเบสนะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวเลือกเป็น sub box แปด นิ้วของ Bostwick นะครับผมอ่าตัวเดียวจบครับผมฟังนิ่มๆในรถเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวเล็กประหยัดพื้นที่นะครับอ่าเบาะคนนั่งหลังก็เหยียดเท้านะครับไม่เกะกะนะครับซ่อนใต้เบาะลงตัวเลยครับผม อ่าก็ sub box ติดตั้งนะครับประมาณชั่วโมงเดียวก็เสร็จนะครับรุ่นนี้อ่าติดตั้งแบบไม่ต้องรื้อจอนะครับผมอ่าส่วนลำโพงคอนโซลก็ประมาณสิบนาทีก็เสร็จครับ อ่าสองรายการก็ชั่วโมงนิดๆครับผมอ่าท่านใดสนใจก็ทักได้นะครับอ่านี้เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมาชมกันครับ อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมงานติดตั้ง sub box แปด นิ้วของ Bostwick นะครับอ่านี่ครับ เบาะเลื่อนเข้าออกได้ปกตินะครับ
ตอนที่ยังเด็กเราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน
อันนี้ก็ volume เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ
คิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้าน คิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้าน ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด ปล่อยให้เธอหลุดมือไปจากที่เจอแล้วก็พลาดกันแยก แบ่งคนละทาง เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง ผ่านไปกี่ปีไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมันกับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับไปเพื่อจะบอกเธอ ไม่ได้มีอะไรมากแค่อยากจะกอดเธอ และก็บอกมันครั้งสุดท้ายแค่ได้กอดมันครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากกันตลอดทางผมรักเธอ
ถ้ามี time machine
อันนี้ติดตั้ง sub box เสร็จแล้วก็
อยากย้อนเวลากลับไปก่อนจะเลิก
เล่นกับวิทยุเดิมนะครับ
ผมจะไม่ยอมให้เธอไปแม้แต่ครั้งเดียวตอนที่ทะเลาะผมเองเป็นคนเริ่ม
ลูกค้าก็เพิ่มลำโพงคอนโซลสามนิ้วด้วยนะครับอ่า
หลังจากเธอไปก็ทั้งเศร้า
นี่ครับ
ถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ
กินเหล้าเพียว
เสียงกลางจัดจ้านนะครับตัวนี้ครับอ่า
กอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย
อ่ามีเบสนะครับมีเบส
แต่คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอกเราย้อนเวลา
อ่าอันนี้ก็ รถเดิมๆนะครับผมวิทยุเดิม
ไปไม่ได้หรอกเป็นเพียงธรร
มาเพิ่มแค่ sub box นะครับเพื่อเพิ่มเสียงซับวูเฟอร์ในรถนะครับ
มดา แก้ไขไม่ได้หรอกตอนที่มีเวลา
ลำโพงประตูของเดิมนะครับแล้วก็ เพิ่มลำโพงคอนโซลเข้าไปนะครับทำให้เสียงคำร้องชัดเจนขึ้นนะครับผม
ยังไม่ได้กอด เออเออ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ เออเออ
อ่าลำโพงคอนโซลนะครับคู่ละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม
ถ้ามีทาง
มาหน้าร้านใส่ให้เสร็จนะครับต่างจังหวัดส่งให้ฟรีครับผม
เราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน
เวลากลับ ไปในตอนที่ฉันได้
sub box แปด นิ้วของ Bostwick นะครับ หกพันเก้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งรับประกันหนึ่งปีนะครับสินค้ามีปัญหาเคลมให้ฟรีนะครับผม
คิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้าน
เอาไว้
ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด
ไม่ปล่อย
ปล่อ ให้เธอหลุดมือไปจากที่เจอแล้วก็พลาดกันแยกแกว่งคนละทาง
เราย้อนเวลา
เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง
กลับไปไม่ได้หรอก
ผ่านไปกี่ปีไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมากับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับ
เราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก
ติดตั้ง sub box นะครับ
ไปเพื่อจะบอก
ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ติดตั้งแบบไม่ต้องรื้อจอนะครับผม
สุดท้ายแค่ได้กอดครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากตลอด
อ่า อ่าลูกค้ารถใหม่ๆ ก็ไม่ต้องกลัวงัดคอนโซลเป็นริ้วเป็นรอยนะครับผม อ่าหาวิธีแบบติดตั้งรวดเร็วให้แบบไม่ต้องรื้อนะครับ จะได้ไม่ช้ำครับผม
ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
อ่าอันนี้ก็ฝาเดิมปิดได้สนิทนะครับ ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวปิดให้ดูครับ อ่าถ้าได้สนใจก็ทักได้เลยนะครับผมร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ
Em ơi đêm trước khi đêm nay cơn tương tư cuốn ta lại hay tôi phân vân nhớ hay thôi nhớ vậy thôi. Em ơi đêm mất sau đêm mai vẫn tương tư nhớ ai bên này tôi ngân nga nhớ một người chẳng thể nhớ tôi.
Buồn hoài một chuyện cũ nhưng khi ai hỏi thì em nói mới. Thứ em tưởng là phủ rong rêu chả mấy khi lại được nói tới. Em sợ cơn đau gọi mời rồi lại khiến tim mình lôi thôi. Thay vì đi tìm bờ vai từ một ai để làm gối mới là em nói dối. Đến chuyện buồn em cũng đem khoe. Em còn có niềm khát khao với tình yêu em vẫn luôn xem nhẹ. Em yêu một thứ tình cảm luôn linh cảm là mình kém phế. Em sẵn sàng mất lỗi một người nếu không kể em nghe.